แม่นมากๆ เบอร์มือถือตัวสุดท้ายจะบ่งบอกชะตาชีวิตของคุณนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลตามหลักของโหราศาสตร์นะครับ ขออนุญาตนะครับ ปกติเขาจะเริ่มจากเลขศูนย์ไปเก้าใช่ไหม วันนี้ขออนุญาตเริ่มจากเลขเก้าบ้างนะครับ เลขเก้านะครับ หมายถึงพลังแห่งความเมตตาและการให้นะครับ ก็สื่อถึงความเสียสละและการช่วยเหลือผู้อื่น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำงานเพื่อสังคม หรือสายความเชื่อ หรือสายมูนะครับ คือเลขเก้าเนี่ยเป็นดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยหมายถึงว่าเป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างดี จิตใจบริสุทธิ์ เป็นคนที่ เรียกได้ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็คิดถึงผู้อื่นนะครับ อาจจะมีการทำเร็วไปบ้างนิดนึงเนาะ แต่อาจจะต้องระวังอีกเรื่องนึงนะครับ คือการถูกเอาเปรียบนะครับ หรือเสียโอกาส ข้อนี้ต้องระมัดระวังนะครับ พอเราใจดีเกินไปอ่ะ มันจะเจอพวกฉวยโอกาสนะครับ ก็บอกได้เลยว่าให้เราเนี่ย ต้องรับมือนะครับ เราไม่จำเป็นต้องดีกับคนทุกคน ใครที่ไม่ดีกับเรา เราก็ต้องตอบโต้บ้างตามสมควรนะครับ เลขแปดนะครับ เลขแปดเนี่ยคือพลังของพระราหูนะครับ พลังแห่งความสำเร็จและความมั่งคั่งนะครับ ข้อดีนะครับ จะช่วยส่งเสริมความสำเร็จในด้านการเงินและอำนาจ แล้วก็ชื่อเสียงนะครับ ชีวิตเนี่ยมักจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง กล้าลงมือทำนะครับ งานบางงานเนี่ยโหยคนอื่นไม่กล้าทำอ่ะ แต่เราอ่ะกล้าเสี่ยง กล้าลุย กล้ารับนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ หนึ่งคือเรื่องของความทะเยอทะยานที่มากเกินไป กับสองนะครับ การลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องอบายมุขต้องระวังนะครับ ใครมาชวนไปเล่นอบายมุขอย่าซีซัวไปนะครับ เขาจะชอบชวนคุณด้วยคำติดปากว่าอะไรอยากรู้ไหมครับ เฮ้ยไม่ติดหรอก ครั้งเดียวเอง แต่สุดท้ายครับ แก้ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยระมัดระวังเพื่อนที่ชวนไปเล่นอบายมุขด้วยนะครับ เลขเจ็ดครับ ต่อมาเลขเจ็ดนะครับ พลังของพระเสาร์นะครับ เป็นพลังแห่งความสงบและความรู้สึกซึ้งนะครับ สื่อถึงความรู้ ความเข้าใจ และความลึกลับนะครับ เหมาะสำหรับนะครับ คนที่ชอบศึกษาค้นคว้าและความสงบนะครับ เป็นคนจริงใจ ตรงไปตรงมา มีพลังงานสูงนะครับ เหมาะกับคนที่ทำงานสายแบบโปรเจกต์ระยะยาวนะครับ เช่นงานก่อสร้างนะครับ เช่นเป็นวิศวกรหรืออะไรพวกนี้ งานโปรเจกต์ระยะยาว งานที่ดินพวกนี้ เหมาะนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความโดดเดี่ยวหรือการไม่เปิดใจให้ใครสักเท่าไหร่นะครับผม ต่อมา เลขหกนะครับ พลังแห่งความรักและความอบอุ่นนะครับ เป็นดาวพระศุกร์นะครับ เบอร์ใครลงท้ายด้วยเลขหกนะครับ ก็ผมก็มีเบอร์หนึ่งนะ ลงท้ายด้วยเลขหกนะครับ เสริมด้านความรัก เสน่ห์เมตตา และการดูแลผู้อื่น เป็นคนที่มักจะมีความสุขในครอบครัวและความสัมพันธ์นะครับ โดดเด่นเรื่องความรักนะครับ แต่ก็มีข้อเสียนิดนึง ตรงที่ว่าอาจจะมีการเจ้าชู้เล่นหูเล่นตานิดนึงนะครับ ยึดติดกับผู้อื่นมากเกินไป บางครั้งเนี่ยมันส่งผลให้ แคร์ผู้อื่นมากเกินไปนิดนึง ก็บางทีก็เป็นนะครับ ต่อมาเลขห้านะครับ ดาวพฤหัสบดี พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ และการเผชิญกับยุคสมัยใหม่นะครับ ข้อดีคือส่งเสริมเรื่องความคิดใหม่ การริเริ่มสร้างสรรค์ ปัญญา แล้วก็การที่เราเนี่ย มีไอเดียใหม่ๆนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้นะครับ ถ้าเป็นสายอาชีพเนี่ยก็พวกหมอครูนะครับ หรือ งานสายกฎหมายนะครับ จะดีกับคุณนะครับ แล้วก็เลขห้าเนี่ยหมายถึงคนที่บางทีเนี่ยข้อเสียคือคนไม่ทันยุคสมัยนะครับ บางทีอาจจะรู้สึกโอ้ เอ ไอ เหรอ โอ้ย มันใหม่เกินไปนะครับ เอ ไอ ทำคนตกงานนะครับ บางทีเนี่ยเลขห้าเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจหรือเรื่องการไม่ทันยุคสมัยนะครับ บางทีเราต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆบ้างนะ มีความเป็นคนหัวโบราณนิดนึงนะครับ มีความเป็นคนที่ใช้คำว่า ยึดติดกับ ขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีเก่าๆมากเกินไปนะครับ เช่นผู้ชายเป็นใหญ่นะครับ หรือบางทีเนี่ยผู้หญิงห้ามแต่งตัวเซ็กซี่หรืออะไรพวกนี้เราจะสามารถเห็นได้ทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นพลังของเลขห้านะ เลขสี่นะครับ พลังดาวพุธนะครับ พลังแห่งความ เจรจาการติดต่อสื่อสารนะครับ สื่อถึงความมั่งคั่ง การเจรจาอย่างหนักหน่วงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำอาชีพใช้เสียงใช้ปากใช้คำพูด การค้าการขายการเป็นโค้ชการเป็นครูนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาเงินด้วย คำพูดของตัวเองนะครับ เป็นนักติดต่อนักสื่อสารนักจิตวิทยาที่ดีที่เก่งนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของความเครียดและความกดดันนะครับ ที่อาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะ เลขสามนะครับ พลังพระอังคารนะครับ หมายถึงการเดินทาง ความสนุกสนาน ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะครับ ข้อดีนะครับ ส่งเสริมในเรื่องของการเดินทาง การสู้กับชีวิต เป็นคนลุยๆ มีเพื่อนเยอะ ไปไหนไปกันนะครับ เรียกได้ว่าคนที่ใช้เลขสามเนี่ย มักจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ มักจะไปไหนไปกัน นายไปเราไปนะครับ หรือเราไปนายไปนะครับ เราเดินทางไปด้วยกันและกันนะครับ แล้วก็ชีวิตเนี่ยมักจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความสุขนะครับ แต่ถึงเวลาลุยงานเนี่ยเขาก็ขยันนะ อดทน มุ่งมั่น แล้วก็ ไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ คือเรื่องของความฟุ้งซ่าน การขาดสมาธิ การยึดติดกับพรรคพวกของตัวเอง ที่มันอาจจะมากเกินไปนิดนึงนะครับ เลขสองครับ พลังแห่งพระจันทร์นะครับ พลังแห่งความสมดุลและความสัมพันธ์ทั้งปวงนะครับ ส่งเสริมความรัก ความเมตตามหานิยม อันนี้จะเป็นเมตตาแบบสายบนนะครับ เน้นเรื่องการงานนะครับ การเงิน การค้า การขาย และเมตตาสายล่างเป็นไง เมตตาสายล่างก็คือเสพแบบ สิบแปด บวก อ่ะ แบบนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบ คนทำงานกลางคืนอย่างเงี้ย อ่ะ เอาเงินลูกค้านะครับ ไม่ค่อย อ่ะ จริงจังเท่าไหร่นะครับ จันเนี่ยเมตตาสายบนนะครับ เหมาะสำหรับการสร้างมิตรภาพ การทำงานเป็นทีมนะครับ การขอความช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยมีเมตตากรุณานะครับ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องความโลเล ขาดความมั่นใจ เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ต้องถามคนอื่นนะครับ ต้องให้คนอื่นปลอบโอ๋บ่อยๆนะ เลขหนึ่งนะครับ พลังพระอาทิตย์นะครับ พลังแห่งผู้นำและความมั่นใจ เลขหนึ่งเนี่ยก็บอกอยู่แล้ว หนึ่งไม่เป็นสองรองใครนะครับ ส่งเสริมความเป็นผู้นำและความกล้าหาญนะครับ เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็มักจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ มักจะถูกมอบหมายให้เป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ไม่มีใครอาสาคุณนั่นแหละต้องเป็นผู้นำนะครับ เหมาะกับคนทำงานราชการ รัฐวิสาหกิจทุกแขนงนะครับ ต้องระวังความดื้อรั้น ความหัวรั้น ความอีโก้ของตัวเองนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนที่ใช้เลขหนึ่งเนี่ยแน่นอนจะมีอีโก้นะ มีความดื้อรั้น มีความหัวรั้นนะครับ เป็นตัวของตัวเองสูงนิดนึงนะ เลขศูนย์นะครับ พลังของดาวมฤตยูนะครับ พระมฤตยู พลังแห่งการเริ่มต้นใหม่และความลึกลับ ความลี้ลับนะครับ เป็นคนที่จริงๆเขาชอบความสงบนะ มฤตยูจริงๆไม่ค่อยหาเรื่องใครก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนั้นสงบนะครับ เช่นถ้าอยู่ภพ อ่า อริมรณวินาศเนี่ย ก็เรื่องพวกนี้สงบเบาๆนะครับ แต่ถ้าไปอยู่ในภพการเงิน การเงินก็จะนิ่งๆหน่อยนะครับผม ก็สื่อถึงความสร้างสรรค์ การจินตนาการ การทันยุคสมัยใหม่ นะครับ ข้อดีก็มีนะครับ เหมาะกับโลกยุคใหม่นะครับ โลกยุคใหม่เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ ยุคนี้ก็เป็นยุค เอ ไอ แล้ว จากออนไลน์ก็มาเป็น เอ ไอ แล้ว ยุคหน้าจะเป็นอะไรอีกก็ยังไม่รู้นะครับ อาจจะเป็น robot ก็ได้นะ ก็ข้อเสียนะครับ คือเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ บางทีเนี่ยคนอื่นไม่ทันเรานะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม หากตรงหรือยังไงมาแชร์ความรู้ได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราเอาไว้ แล้วก็หากใครอยากเสริมดวงด้วยวอลเปเปอร์มือถือก็ทักมาได้เลย สวัสดีครับ